สวัสดีครับทุกท่านครับ พบกับช่องมิสเตอร์ค่ายแหมช่องใหม่ เปลี่ยนชื่อใหม่ครับแหม ยังไม่ยังไม่ชินครับ วันนี้พาเอาว่าวมาปล่อยครับนี่ครับโอ้ลมลมเบาเบาครับวันนี้ครับ ลมเบาลมเบาครับอาจจะแรงช่วงสายๆครับช่วงนี้ก็เช้าอยู่ครับ สายเบาครับวันนี้ครับสายเบา ร้อยจุฬาร้อยสามเซนครับตัวเก่าครับสายเบาครับลองดูซิมันจะไหวหรือเปล่าครับ อ่านะครับสายเบาร้อยสามเซนเราครับ อันนี้อากาศดีมากครับโอ้ยเดือนกันยาแล้วก็ยังร้อนยังจะร้อนอยู่ครับ วันนี้ก็ประมาณยี่สิบสามองศาครับแต่ก็มีลมหน่อยครับ ทำยังไงดีจะปล่อยยังไงดีครับปล่อยกับมือ จะขึ้นหรือเปล่าครับนี่ น่าจะขึ้นครับว่าวตัวนี้ครับ ลม โอ้ ปล่อยกับมือลองดูครับ เอาละ ขึ้นหรือเปล่าขึ้นหรือเปล่าโอ้ หล่นครับหล่นโอ้หล่น สนูไม่ดังครับ แหมปล่อยกับมือเป็นอย่างนี้ลืม ลืมหมุนสนูครับโอ้ยว่าก็หล่นครับ แหม ลมเบาครับวันนี้ครับ ลมเบา เอาสนูลงนิดหน่อยครับหัวกลัวหัวมันพับครับ แหมขึ้นดีครับ สายเบาเราไม่ผิดหวังครับโอ้เมื่อกี้หลุดมือครับ แต่สนูไม่ดังครับ เออ เออกระตุก หรือว่าเรามีสนูอยู่ครับว่าวโอ้ย แหม สนูก็ดังคงอาจไม่แรงครับว่าวตัวนี้ครับ สนูนิดหน่อย ไม่ใส่หัวก็น่าจะได้ครับว่าวตัวนี้ครับ อ่าหนักหัวอยู่แล้วครับเดี๋ยวลองกระตุกดูครับ เดี๋ยวสนูมันดัง แห่ไม่ดังครับเงียบกริบ เงียบกริบ แหมไม่ดังครับสนูครับ เออลืมว่าลืมว่าลืมว่าว่าวมีสนูครับ แหมปล่อยเป็นขึ้นครับว่าวครับ เอาว่าวมาสองตัวครับวันนี้ ไม่ได้มาตัวเดียวครับ เอาว่าวนกมาด้วยครับว่าวนก ที่ บอกสัดส่วนเมื่อวานนี้ครับ แหม เอ๊ะไทยอ่ะ เดี๋ยวลองกระตุกอีกทีครับ เออปล่อยเป็นขึ้นครับว่าวครับ ลมก็ไม่แรงมากครับวันนี้ครับ ไม่ได้ครับ สนูไม่ได้ครับสนู อ่าไม่เป็นไรครับ ลองปล่อยครับลองปล่อยเชือกยาวๆก่อน แล้วค่อยเอาลงใหม่ครับ เอาลงใหม่ครับ เอาครับ ลมเบาแล้วครับลมไม่แรงครับวันนี้ครับ คิดว่าลมมันจะแรงขึ้นแรงขึ้นมันก็ไม่แรงครับ สายน่าจะแรงขึ้นครับ อ่าขึ้นดีครับ เอาหัวลงนิดหน่อยให้มันสายครับให้มันไม่หนักหัวครับ มันหนักหัวแล้วกลัวว่ามันพับลงครับ โอ้แล้วครับ ลาร้อยสามสิบแล้วครับ ปล่อยเชือกยาวมันอยู่กันครับ พอดีครับวันนี้ครับ แรงมากครับ พอดีกับว่าปีก่อนครับโอ้โห ดีครับ แหมนูไม่ดังครับ เดี๋ยวต้อง ผูกไว้ครับ โอ้โหเริ่มมาแล้วครับ มาแล้วครับ แหมแต่นูไม่ดังเฉยครับกระตุกยังก็ไม่ดังครับ ถ้าเป็นว่าวใหญ่กระตุกดังอยู่ครับ อ่า เงียบกริบ เงียบกริบครับ เอาเลขไม่ดังครับ ขึ้นดีมากครับ โอ้โหขึ้นชันเลยครับโอ้โหชันทำไงครับ พับลงเก่าครับพับลงเปล่าหมุนหมุนแหม แหมขึ้นชันครับ ฮัลโหล อ๋อนี่ โอ้ขึ้นชันครับอู้อู้ขึ้นชันอู้ แม่ปีกปีกล่างไอ อ่อนมากครับตัวนี้ครับปีกบนแข็งเพราะว่าผมดามปีกปีกบนครับ อ่าไว้เริ่มจะมาครับวันนี้วันเว้นโลกครับ อ่าก็ยังไม่มากันครับวันนี้ แม่ไม่ดังครับสนุกไม่ดัง ทำไงดีครับเดี๋ยวผูกไว้ก่อนครับ ขออนุญาตผูกเชือกก่อนครับ นู่นขึ้นชันนะครับ โอ้โหขึ้นชันมากครับขึ้นดีครับ ว่าปีกอ่อนพอดีเลยครับวันนี้ ลมไม่แรงมากประมาณสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เดี๋ยวผูกเชือกก่อนครับขออนุญาตผูกเชือกก่อนเดี๋ยวจะเอาว่าวลงครับ เอาว่าวลงแล้วก็ สโนว์ครับ สโนไม่ดังครับ แหมสโนไม่ดังนี่ก็ ไม่ใช่ผมแล้วครับ เล่นว่าวไม่มีสโนนี่ไม่ใช่ผม <laughs> ผมต้องมีสโนครับเล่นว่าว ถ้าไม่ดังก็แสดงว่าไม่มีว่าวครับ อ่าเท่าทีครับ เดี๋ยวผูกกันครับ อ่า โอ้โหสโนไม่ดังครับ สโนไม่ดังเยอะเลยครับ ลมกำลังมาครับลมกำลังจะดี กำลังจะดีลมจะแรงๆครับคิดว่าคิดว่านะ สโนไม่ดังเฉยสโนเล็กเราครับ ใส่ใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้ครับ ใส่ใหญ่กว่านี้นี่ หัวพับลงครับหนักหัว เคยครั้งหนึ่งแล้วครับ ต้องใส่หาอะไรเบาๆ ไม่ใส่ก็ยังได้เลยครับว่าวตัวนี้ คิดว่านะเหมือนว่าวนกอ่ะ อืม เฮ้ยสโนไม่ดังครับ มาลองใหม่ครับ ลองใหม่ลองใหม่ แล้ว <laughs> เอาครับตามครับงึงงแล้ว หนูเล็กมากครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> เอาแล้วครับได้แล้วครับ แหม โอ้ขึ้นดีมากครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังครับลมพอดีพอดีนี่ขึ้นดีมากครับ ดังอยู่ครับสนุกแต่ว่าดังไม่แรงครับ โอเคครับเอาว่าว ลาปีก่อนสามเซนขึ้นครับ อ่างึ่งงงงครับ ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> เออลมไม่แรงครับ ดีกว่าแบบว่าเออเงียบกริบเนี่ย เนี่ยครับ อากาศดีครับวันนี้ครับอากาศพอดีครับอุ่นครับ สามองศา อากาศเกาะเรา เดี๋ยวว่าวครับเต็มเต็มครับ อยู่แล้วครับอยู่ลมแล้วครับจุฬาเล็กครับ โอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวจะว่าว อีกตัวขึ้นครับว่าวนก ครับผม โอเคครับสวัสดีครับ ขึ้นดีครับดีขึ้นนิ่งนะครับลมดีครับ ลมพอดีครับวันนี้ครับ